สวัสดีครับ พบกับช่องสวนธนา พาเพลินกับผมนายธนาอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ ผมกำลังแต่งกล้วยอยู่นะครับ กล้วยก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ อยู่ตรงกลางสวนน้อยนานะครับ เมื่อก่อนก็เป็นสวนกล้วยทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมก็ ย้ายออกไปปลูกนะครับกำลังปรับเปลี่ยนสวนนะครับ ทีนี้มีคุณผู้ชม เห็นผมแต่งกล้วยนะแล้วก็มีคำถามถามเข้ามานะครับ บอกว่ากล้วยหน่อกล้วยที่ผมทำการตัดแต่งเนี่ย มันสามารถ ตัดได้กี่ครั้งนะครับ แล้วแล้วเวลาที่ตัดแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล้วย ออกเครือเร็วหรือว่ากล้วยเตี้ยลงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ ไม่ ไม่ได้ทำความสะอาดครับไม่ได้แต่งกล้วยมานานมากแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ไม่มีฝนครับ ตอนนี้ ฝนเพิ่งเริ่มตกครับ แรงมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับ ผมให้น้ำอย่างอื่นนะครับ คือระบบน้ำก็ยังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ถ้ามาดูหน้านี้ก็ กล้วยไม่สวยแหละนะครับ ปล่อยตามสภาพ แต่ก็ เอากองไว้แถวนี้แหละนะครับเพราะว่าฝนก็ยังไม่ได้ ตกหนักมากนะครับช่วงนี้ ยังถือว่าแล้งอยู่ ก็ให้คุมโคนไว้แถวนี้แหละ สำหรับการตัดครั้งแรกนะครับ เราจะตัดได้ตอนที่หน่อประมาณนี้แหละนะครับ มีใบสัก สี่ห้าใบนะครับเลยเลยใบดาบขึ้นมานิดนึงนะครับก็ ทำการตัดได้เลยนะครับ อันนี้คือการตัดครั้งแรกนะครับ พอหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับกล้วยก็จะแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ได้สักสี่ห้าใบนะครับหรือต้นโตประมาณนี้นะครับเราก็ตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การทำแบบเนี้ยนะครับ ก็จะทำให้ ต้นกล้วยเราเตี้ยลงได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนที่ปลูกกล้วยที่สวนแล้วต้นกล้วยมันสูงชะลูด จัดการยากนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ สับๆทิ้งไว้แถว โคนต้นนี่แหละนะครับคุณผู้ชม ครับก็จะทำให้คุณผู้ชมมีต้นกล้วยที่เตี้ยลงได้นะครับ แล้วก็นอกจากจะทำให้ต้นกล้วยเตี้ยแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะช่วยป้องกันโรคและแมลงได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตัดแล้วเนี่ย จะทำให้กอกล้วยของเราเนี่ยมีความโล่งมีความโปร่งนะครับแสงแดดสามารถส่องถึงพื้นได้อย่างสบายเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าหน่อแทงใหม่อย่างเงี้ยตัดครั้งแรกนะครับ ตัดปุ๊บ ตัดปุ๊บไม่นานเขาก็จะแทงขึ้นมานะครับ แทงขึ้นมาอีกตัวประมาณนี้เราก็ตัดได้อีกหนึ่งครั้งครับ แค่นี้ก็คงพอสำหรับกล้วยหนึ่งต้นนะครับ สมมุติถ้าเราอยาก อยากได้หน่อนี้ออกไปปลูกนะครับแล้วก็หลังจากที่ตัดไปนะครับเรารอให้เขาโผล่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ รอให้ใบโผล่ขึ้นมาสักใบสองใบ เราค่อยตัดออกไปนะครับ มันจะทำให้หน่อกล้วยที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ ตรงหัวเขาจะ หัวจะใหญ่นะครับแล้วก็ จะมีตาหลายตานะครับเวลาที่เรานำไปปลูกเนี่ยมันจะทำให้ กล้วยของเราเนี่ยแตกหน่อเยอะนะครับเราจะได้ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ ส่วนในเรื่องที่ว่าเวลาที่เราเอาไปปลูกแล้วเนี่ยนะครับมันจะออกปลีเร็วหรือว่าช้าเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดของ หน่อที่เราเอาไปปลูกนะครับ คือถ้าเราตัดถึงสามครั้งขึ้นไปแล้วนะครับต้นกล้วยหน่อกล้วยก็จะเริ่มมีความแก่นะครับ เนี่ยใกล้ใกล้เคียงกับต้นแม่เขาเนี่ยครับทีนี้ เวลาที่เราขุดแยกแล้วก็นำไปปลูกเนี่ยมันจะทำให้ กล้วยยังไม่สวยไม่งามเท่าไหร่นะครับมันก็แทงปลีเลยนะครับซึ่งนั่นก็ ทำให้ กล้วยเราได้ผลผลิตของกล้วยที่ที่น้อยนะครับไม่มีความสมบูรณ์นะครับจำเป็นจะต้องรอกล้วยที่ออกมาในรุ่นที่สองนะครับคุณผู้ชม ครับดังนั้นการเลือกหน่อกล้วยแล้วก็การเตรียมต้นพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราได้ผลผลิตที่ที่ดีตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า ข้อควรระวังนะครับถ้าหากว่าเรามีความต้องการที่จะขุดหน่อไปขยายพันธุ์นะครับ เราไม่ควรขุดในจังหวะที่ กล้วยกำลังแทงปลีนะครับแบบนี้นะครับ เพราะถ้าขุดช่วงนี้จะทำให้กล้วยไม่โตนะครับมีผลกระทบกับต้นแม่นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเลือกช่วงจังหวะเวลาที่ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนา พาเพลินของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมครับ สวัสดีครับ